สวัสดีครับ สวนป่ามือเย็นนะครับผม วันนี้ จะมาแนะนำ ต้นไม้ที่ให้ร่มเงา ทรงพุ่มสวยงาม อีกชนิดหนึ่งที่หลายๆคน อาจจะทราบหรือไม่ทราบก็ดีนะครับ ต้นนี้เป็นต้นพิกุลนะครับผมพิกุลทองนะฮะ ทรงพุ่มสวย ลักษณะเป็นไม้ไม่ผลัดใบนะครับผม ให้ร่มเงาได้ตลอดทั้งปีนะครับ ชอบแดดนะครับผม หรือว่า มีน้ำขังนานๆก็ไม่ตายนะฮะเป็นไม้ที่เหมาะกับ นำไปปลูกประดับ สวนประดับโคกหนองนาร้านอาหารนะ ต้น โตเต็มวัยก็ประมาณ10 กว่าเมตรนะครับ เป็นไม้ทรงพุ่มนะครับ ผมมีอยู่หลายต้นเหมือนกันที่นี่นะฮะ ต้นนี้ เป็นดอกแล้วนะฮะประมาณ3 นิ้วนะครับผม นะฮะ ต้นนี้พร้อมล้อมครับผม นะล้อม ขายให้กับ ลูกค้าที่กำลังมองหานะฮะ ไม้อยู่ที่ หนองบัวลำภูนะครับผม นะล้อมแล้วก็พอไม้ติด ดีแล้ว ก็ค่อย จัดส่งไปให้ลูกค้านะครับผม เป็นไม้ดอกหอมนะฮะต้นพิกุลครับผม